ขอช้อนเข้ามา
ตา
แล้วกี่
มันโกงเอาปอนเอาแน่เลย
ไม่ดูที่แม่ซื้อนะน้องสองปอนด์ดู
ต้องจุดเทียนไหม
ร้องเพลงอย่างเดียวยาย ไปไป
แพ้มันสตรอเบอรี่ยายกิน ไม่เอาจาน ยายไม่ต้องจานแต่ยายจะกินหน่อยขาวขาวไม่เป็น
เขาขาวเป็นครีม
อ่าอ่าอ่า
น้องน้อง มีจานเล็กไหมขอขอจาน
มาพอดีเป๊ะเลยเนี่ยไม่เจอเลย
แล้วแล้วไอ้แมนใบไม้ไม่กินได้เหรอ เกิดมาไม่เคยซื้อขนมเค้กเลยกินไม่เป็น
ร้องเพลงอะไรดี
ถ่ายคนสวยเห็นไหม
ไม่ต้องร้อง
ขอคิดขอคิดสักวันหนึ่ง
นี่ถ่ายรูปไปขายข้างนอกเหรอ เอาช้อนไม่เลย แค่ตักเชอรี่ให้ยาย
ตัดเลยเหรอ ต้องร้องอะไรเนาะ
ไปอวยพรอย่างเดียว อวยพรอย่างเดียวอวยพรนี้อวยพร ต่ออากาศต่ออากาศ
ขอให้เฮง
อย่าถุยน้ำลายไปนะ
ตักแต่หน้านะ
นะ
ขาวๆยายกินไม่เป็น
เอา
ตัดสี
เอาอย่างนี้ออก
ใบไม้ออกเลย
ไม่ไหมขอ
ต้นไม้หน้าบ้าน
ไม่มีอะไร
ต้นไม้หน้าบ้าน
มันล้าง
ว่าใบไม้ต้นไม้หน้าบ้านแล้ว
แม่หน่าหน้าเขิน
นกมันรอจนน้ำลายยืดเลยนะ นั่งนั่งเลยเนี่ย ว่าเดี๋ยวกลับไปเรา
เชื่อกินแล้ว ไปก่อนป่าพี่น้อง
ร้านนี้ก็มีเส้นเดียว
ไม่ไม่รู้จักมันไม่ทำให้
เออไม่รู้จักมันไม่ทำให้กินอ่ะ
เดี๋ยวอ๋องมันก็กิน มันทำขายตลาดอย่างเดียว อยากกินต้องซื้อตลาด โอ้ยนิดเดียวเอง
อันเล็กนี่ให้แม่
เอาดอกกุหลาบ เอาดอกกุหลาบมาตั้ง จะได้กินกับแม่ เอาอันเดียวก่อนเลย
เอากุหลาบอันเดียว
กว้างทำมันเลย
ใจดีจังว่า ก็ไหนตลาด
บ้าแดง
วางเลย
ถืออะไรลงไปเปล่า
ให้ดอกกุหลาบด้วย
ให้คนชราก่อนนะคนถ่ายกล้องอ่ะ
ปากดี ปากดี ปากดีนะ
คนชราก่อน
ปากดี
สามเก้าแล้ว
เรื่องเรื่องมันจะเรื่องอะไร
ปากดี อย่าป่วยอีกนะ
อย่าป่วย
อย่าป่วยอีกนะ
อย่าป่วยนะ
มาครั้งเดียว
ยอบ อันนี้นะ
ไม่ได้
ได้ต้องกิน
วางก่อนสิ
ชิ้นนี้สำหรับ
วางก่อนสิ
อายุอายุสามสิบเก้า
เร็ว รับ ไม่สน ไม่สนด้วย
สามสิบเก้าแล้ว
ถ่ายก่อน
สี่สิบครับเลย สามแปดอ่ะ
ตามอายุ ไม่น้องตี้ น้องตี้ตี้อ่อนกับแม่เหรอ ไม่น่าแก่เหรอ
เอาเรื่องตัว ตั้มที่หน้าอ่อนอ่อนเลยนะ
ไอ้แมนแก่
อ่าแล้วก็เก็บไว้เด็กมือบ้างแบบทีนี้
ไม่มาหรอก
แก่สุดในห้อง เอาวันนั้นวันนี้ไปทำเหรอ วันนี้ทำได้ไหม
ไอ้ของไปไหนวะ ครีมมันมันมันดีนะ
ต้องกลับบ้านดูพูดถึงมันก็ทำโอเค
เป็นแล้ว
ใช้ได้
นั่งรถมาเป็นแล้ว
ที่ที่เราไปซื้อ
แต่ไม่สบายแม่งไปไปหามาไหน
นี่พี่อ๋อ
ก็มา
น้ำใหญ่ไป
อ่ะ
แล้วไปเล่นสตอรี่กัน
ถ้าเราขวา
สามพันป้าบอกสามร้อยแมนบอกมาห้าร้อยมึงช้ากูเหรอเออกูช้า มันก็ต้องยอมให้แมนช้ามันได้ยิน
แล้วคำนึง
สี่สิบแล้ว
โอ้น้อย ไม่เก่ง
นี่นะนะ เอากลับบ้านไปเดี๋ยวไม่มีคนกิน
โอ้ยมันเล่นมันเล่นสตรอเบอรี่เฮ้ยใหญ่ไม่ตาย
ก็ได้ ไปนานแล้วนั่งกินนั่งเล่นไพ่
กินหมดนะโอ้ยไม่กินหรอก
ไม่ จะเล่นไพ่ดึก
เดี๋ยวมันเละเละกินไปเลยเจ๊ตายไปเลยตักเอา
อ๋อง
กินเลย
อยากเข้าไหนตักเอา
กินเปล่า
มานี่กัน
วันนั้นมันเกิดสี่คน
น้องอ๋อง
กลับบ้านก่อนเนี่ยเพิ่งได้กินเค้ก
คนนั้นไม่ได้กิน
อ่ะแล้วมันทำอะไรอยู่มันกลับบ้านก่อน มันกลับสองทุ่มอ่ะ มันไปเจ็บตังค์ห้าร้อยให้มันเกิดแล้วมันก็กลับ
วันวันที่เลี้ยงของตี้สี่คน ง่ายแม่เขายังไม่กลับเลยนะพ่อเขาอยู่คนเดียว
จะไปไม่น่า
ส่งคนเดียว ถ่ายคนเดียว
เดี๋ยวสี่สิบไม่ได้เกิด
มันเกิดไปเอาเดี๋ยวสามปอนด์
เออเกิดเมื่อไหร่เกิดไปแล้วเนี่ย
ไปแล้ว ที่เฮียโทรไปเขาก็ไม่รับเนี่ย
อ๋อ
บ่าวนั่งตอบแชท
ป้าอุตส่าห์จะโทรศัพท์ไปสุขสันต์วันเกิด
เออใช่ไม่ยอมรับสาย
ยิงครับ
ออกมา
ป้าบอก เร็ว
น้องอ๋อง
สมัยอยู่บ้านอ่ะ พ่อเขาซื้อไปเป็นปีเป็นตัวละประมาณเนี้ย
เออ
เขาตัดเป็นชิ้นๆชิ้นๆแล้วใส่ปี
นั่นแหละนั่นแหละ ตัวนี้เราก็ซื้อมาโลสามสิบขายโลร้อยห้าสิบ
เค้กโดนขโมยแล้วนะ
เด็กสี่สิบกว่ากินได้แล้วลูก
ปากดี
ดีอยู่แล้วครับ วันนี้จะกินแต่สตรอเบอรี่
ร้อยหน่อยก่อนดิ
กินเลยไปแล้วนานกลงไปแล้ว
เออ
เมื่อกี้นานก
ไปไปไปให้พี่น้อยเลย
อย่างตักหน้าให้แม่เดี๋ยว
ไม่เชื่อ
ว่ากินข้าวเหนียวมูนมา น้ำตาล
ไม่ไม่กินเลย
ครีมเลยนะ
ทำไมอ่ะ น้ำเปล่าไม่
ชอบชอบ
น้องน้ำเปล่าขวด น้ำเปล่า
แล้วมึงชอบ มันน่าจะไปเกิดเป็นลูกฝรั่ง
เนี่ย แม่ก็อยากให้มีผัวฝรั่ง
Champ ขากลับมึงหิ้วกลับมาคนก็ได้
ไม่พ่อ
ล้างออก ออก เอาไหนชูเช็ด นี่
ไอ้แชมป์
ถามว่าข้างไหนพ่อกินแล้วปั๊มเลยเอาเข้าปาก
กินอะไรนะก็ต้องขวดนี้ กินน้ำเปล่า
ข้าวอ่ะ
ผิวขาวขึ้นเยอะเลยนะ
เลิกเขาเลิกกันหมดแล้ว
นี่วันไหนหายุงลายอะไปกัดมัน ไม่ต้องโดนกัดเป็นแบบนั่นเลย
มันไม่เคยนอนโรงพยาบาลไง ไอ้นี่มันต้องไปนอนโรงพยาบาล
ถ้านอนมันต้องเลิก ไม่เลิก
ไม่ให้สูง
มันโดนให้น้ำเกลือมากมันโดนกัดขัง
ไปไม่ได้ไง
เหมือนลูกเตี้ยพวกที่ อะไร เลิกอะไรบุหรี่เหล้าเลิก บูไปทีเดียว
เสียดายที่
ไปสนนั่น
น้ำเกลือ
ถ่ายอย่างเดียว
เด้เลย
เสียดายที่ให้น้ำเกลือไป
ส่งได้น้อย กินซะโมถ่ายอยู่นั่นน่ะนักถ่ายไง
กินแล้วก็ถ่ายก็ได้
นักข่าว
ตอบนะ
ถ่ายไปให้ดู
เด็กสี่สิบกว่าอย่าดื้อนะ
เดินเดี๋ยวเดินตก
ปากดี ปากดี
ก็พอไหมสี่สิบกว่า
ปากดี ทีหลังจะให้น้ำเกลือวันละหกขวดแล้วครับ ปากดีอย่างเงี้ย ขวดเดียวดูเหมือนจะไม่ค่อยสะทกสะท้านนะ
ข้างละสามรู
ฉีดยาใส่ไปด้วย
ใช่
ข้างละสามรู
นี่ดีนะก็จ่อจ่ออีกทีนึงนี่สร้างความแค้นไว้ให้อีกเยอะ
มันเจาะข้างละสามรู
ให้แบบกูคนบ้า
เอาเดี๋ยวไปถ่ายสนามบินบ้างเถอะ
แต่มันเต็ม
สนามบินบ้าง
เต็ม
พอแล้วเอ็มเอ้ย
ไปกินขนมปังเร็วดิเดี๋ยวจะกลับไปนอน
เดี๋ยวนั่งเป้าปูปลาหนี
ลายเปล่า
Very much.
ขอของมาในเขาถ่ายบินดีกว่าเหรอ